สืบเนื่องจากการที่เมื่อวานมีการแถลงของคอป.เกี่ยวกับรายงาน ซึ่งเดียก็ได้ศึกษารายงานอย่างคร่าวๆแล้วก็พบว่าเนื้อหานั้นก็คือเป็นการโยนความผิดให้คนตาย ซึ่งก็คือคุณพ่อคือพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงนั่นเอง คือแล้วก็จะอ้างว่ามีชายชุดดำโยงอยู่ในทุกเหตุการณ์พออ้างถึงชายชุดดำปุ๊บก็จะอ้างโยงมาถึงว่าเป็นพลตรีขัตติยะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้รัฐบาลสมัยที่แล้วนั้นดูเป็นคนดีและพ้นผิดไปโดยปริยายเลย จากรายงานที่เกิดขึ้นก็ทำให้เดียเกิดความไม่สบายใจเลยต้องมานั่งแถลงข่าวในวันนี้ เพราะว่าคุณพ่อคงไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมา แล้วก็แก้ตัวหรืออธิบายไขความให้ประชาชนเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ แล้วจากรายงานเนี่ยเดียเห็นว่าเนื้อหาในหลายประเด็นของรายงานเนี่ยยังมีความขัดแย้งและสับสนกันอยู่มาก เริ่มตั้งแต่การแถลงของท่านสมชายหอมละออเมื่อวานนี้นะคะ ที่กล่าวว่ารายงานฉบับนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลและข้อเท็จจริงในปัจจุบัน เป็นข้อเท็จจริงที่เชื่อถือได้ แต่ถ้าเกิดใครได้อ่านรายงานจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นการยกภาพเหตุการณ์ จากนั้นก็จะมีขมวดท้ายไว้ว่า ทางคณะกรรมการมีความเชื่อหรือเชื่อน่าเชื่อได้ว่า นี่เหรอคะคำว่าน่าเชื่อได้ว่า หรือมีความเชื่อว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงค่ะ และไม่ควรจะมาอยู่ในรายงานทางวิชาการฉบับนี้ด้วยซ้ำยังมีความรู้สึกว่ารายงานที่ออกมาแล้วมีความเชื่อเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยไม่สมกับเป็นนักวิชาการไทยเลย ลองพิจารณาตัวเองหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์คณิต ณ นคร ท่านสมชายหอมละออ รวมถึงท่านอาจารย์หลายๆอย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีอาจารย์เดียที่นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์รวมอยู่ด้วย คืออยากให้เลือกเอาสักอย่างว่าตกลงรายงานฉบับนี้จะเป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นความเชื่อของคณะกรรมการคอป.กันแน่ ข้อ2นะคะ ทุกอย่างโยนบาปมาให้คุณพ่อ ไม่ว่าจะ ทำอะไรในช่วงชุมนุมมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น ก็โยนมาให้เสแดงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหมด และสุดท้ายก็คือรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็ได้ความดีความชอบในส่วนนี้ไป เช่น ไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่ยิงปืนในแนวระนาบที่มีผู้ชุมนุมอยู่ ทั้งที่หลักฐานเยอะแยะมากมายว่ามีการเล็งกระสุนปืนทางแนวระนาบไปหาประชาชน และกระสุนจริงที่ผู้ชุมนุมโดนกันล่ะคะ มันคืออะไร ยังจะมีหน้ามาพูดอีกว่าไม่มีการใช้กระสุนจริงในที่เกิดเหตุ ซึ่งดิฉันก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคณะกรรมการชุดนี้ถึงมีการรายงานออกมาเป็นแบบนี้ เพราะเป็นคณะกรรมการคู่ทุกข์คู่ยากของรัฐบาลอภิสิทธิ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเลียกันไป เลียกันให้ถึงที่สุดนะคะ เพราะไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในอนาคต อีกอย่างนะคะ ที่กล่าวในรายงานว่าชายชุดดำมีความใกล้ชิดกับเสแดง กรุณาอย่าเหมาว่าชายชุดดำทุกคนมีความใกล้ชิดกับเสแดง ท่านควรจะระบุค่ะว่าชายชุดดำคนนั้นเป็นใครบ้าง และเขาให้การว่ายังไง ไม่ใช่เห็นคนใส่ชุดสีดำก็เหมาหมดว่านั่นคือชายชุดดำที่ได้รับการฝึกจากเสแดงนั่นไม่ใช่คุณพ่อมีเหตุผลในการฝึกคุณพ่อเข้าไปฝึกผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมเพื่อรู้เพราะรู้ว่าทหารอาจจะเข้ามาสลายการชุมนุมเมื่อใดก็ได้เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่มีอาวุธทำยังไงจะสามารถทำให้เราปกป้องตัวเองได้และป้องกันตัวเองได้ทำอย่างนี้ผิดหรอคะอย่าถามหน่อยฝากไปยังคณะกรรมการคอป.ด้วยนะคะ และอีกอย่างคือมีการระบุว่ามีการปรากฏตัวของคุณพ่อในวันที่ 10 เมษายน 53 ตอนเวลา 16.40 น.และ เวลา 22.00 น.จึงเชื่อว่าเหตุการณ์ความรุนแรงในวันนั้นมีพลตรีขัตติยะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพียงเพราะว่าคุณพ่อเข้าไปปรากฏตัวในที่เกิดเหตุแต่ขอโทษนะคะวันนั้นดิฉันมั่นใจว่าคุณพ่อไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเพราะดิฉันคุยโทรศัพท์กับคุณพ่ออยู่ตลอดเวลาและทราบดีว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนเพราะท่านเป็นคนบอกเองว่าท่านอยู่ในที่ที่ปลอดภัยและท่านไม่อยู่ในตรงช่วงเหตุการณ์การชุมนุมนั้น และไหนคือหลักฐานดิฉันอยากให้คอป.แสดงหลักฐานให้ชัดเจนอย่ากล่าวอ้างลอยๆมีหลายเหตุการณ์ในรายงานฉบับนี้ที่เป็นกล่าวอ้างลอยๆว่าคนนั้นพูดคนนี้พูดผู้สื่อข่าวต่างชาติพูดแต่ท่านไม่มีการระบุชื่อไม่มีเอกสารมายืนยันมีแต่เอกสารของเจ้าหน้าที่ทหารและสอช.ซึ่งแน่นอนว่าหลักฐานพวกนั้นคงไม่ให้ร้ายกับตัวเองคือไม่ให้ร้ายกับเจ้าหน้าที่ทหารหรือให้ร้ายกับสอช.เองคือดิฉันอยากให้ประชาชนทุกคนในการอ่านรายงานฉบับนี้นะคะใช้วิจารณญาณในการอ่านด้วยดิฉันไม่ทราบว่าคอป.กลัวว่าตัวเองจะไม่มีผลงานในระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาหรือเปล่าถึงได้แต่งนิทานขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้ร้ายคุณพ่อให้ร้ายผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงให้ร้ายท่านทักษิณชินวัตรไม่ถูกต้องค่ะนี่ไม่ใช่การเล่านิทานนะคะรายงานนี้ออกไปสู่ประชาชนคนทั้งประเทศถ้าคนไหนมีความคิดมีฉลาดมีปัญญาคงจะไม่เชื่อรายงานฉบับนี้ได้อย่างง่ายๆค่ะคอป.ไม่ใช่พนักงานสอบสวนที่จะมารวบรวมหลักฐานและสรุปว่าใครผิดหรือใครถูกระยะเวลาการ2ปีที่ผ่านมา ไม่ได้ทำให้ท่านดูดีขึ้นมาในสังคมเลยค่ะท่านอย่าทำให้ตัวเองเสียชื่อว่าเป็นนักวิชาการไทยที่ใช้ไม่ได้ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มข้อสังเกตรายงานฉบับสุดท้ายของคอป.นิดนึงนะคะ ในเรื่องของความเป็นกลางคณะกรรมการส่วนใหญ่มีแนวคิดตรงข้ามกับฝ่ายพรรคไทยรักไทยเดิม คอป.ได้รับการแต่งตั้งสมัยนายกอภิสิทธิ์ จังหวะที่เผยแพร่งานคือเมื่อวานนี้เป็น timing เดียวกับ กรณีที่มีคำสั่งศาลเรื่องของนายพันคำกองที่ศาลสั่งว่าเป็นการตายจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทหารตามคำสั่งของสอช.การออกมารายงานของคอป.ดังกล่าวเป็นการกลบกระแสข่าวกรณีของนายพันคำกองหรือไม่อยากให้ประชาชนทุกคนใช้วิจารณญาณ คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของเนื้อหากระบวนการดำเนินการนะคะในการรวบรวมข้อเท็จจริงเราไม่อาจเรียกเนื้อหาที่อยู่ในรายงานฉบับนี้ได้ว่าเป็นพยานหลักฐานเพราะหนึ่งไม่ได้รวบรวมโดยพนักงานสอบสวนตามปวิอาญาการซักถามบุคคลของคอปก็ไม่ถือว่าเป็นการสอบสวนเพราะไม่ใช่เป็นการให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวนที่จะต้องมีการสาบานตนหากให้การเป็นเท็จและจะมีโทษทางอาญาใครจะมาให้การอย่างไรก็ได้ค่ะในรายงานฉบับนี้ 2. คอปนำเรื่องราวจากการซักถามบุคคลมาปะติดปะต่อกันเรียกคนที่ต้องการมาให้ข้อมูลคนไหนไม่อยากเรียกคอปก็ไม่เรียกไม่เรียกคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือประจักษ์พยานมาให้ข้อมูลไม่มีกระบวนการไปตรวจที่เกิดเหตุรับฟังหลักฐานทางวิทยาศาสตร์การตรวจทางวิทยาศาสตร์ต่างๆไม่มีและใช้ความเชื่อของตนเองบวกเข้าไปในรายงานฉบับนี้ด้วย 3. ไม่มีกระบวนการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานไม่ชี้ว่าใครผิดใครถูกไม่มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดไม่มีการถ่วงดุลจากอัยการและไม่มีกระบวนการสืบพยานในชั้นศาลด้วย แม้คอปจะดำเนินการไม่ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับรายงานฉบับนี้นะคะ เขาก็ไม่ต้องแคร์อะไรค่ะเพราะเขาไม่ต้องรับผิดชอบในฐานะพนักงานสอบสวนทั่วไป ทางด้านเนื้อหานะคะชายชุดดำที่คอปกล่าวถึงที่ปรากฏต่อสาธารณะที่มีอยู่ในภาพมีอยู่ภาพเดียวคือวิ่งถือปืนไปมาในวันที่10 เมษายนแต่ยังไม่พบภาพในขณะที่ชายชุดดำยิงกับเจ้าหน้าที่และในการสอบสวนยังไม่สามารถระบุตัวได้ว่าเป็นใครอยู่ฝ่ายใดการที่คอปออกมาแถลงรายละเอียดเกี่ยวกับชายชุดดำนี้ถือเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นและเป็นการชี้นำกระบวนการสอบสวนซึ่งเป็นกระบวนการทางยุติธรรมทางอาญาหรือไม่อันนี้ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ตามรายงานของคอปที่อ้างว่าชายชุดดำหรือกองกำลังติดอาวุธมีส่วนเกี่ยวพันกับพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงนั้น ดิฉันอยากทราบว่าคอปฟังจากพยานหลักฐานใดพอข้อเท็จจริงไม่มีพยานหลักฐานใดยืนยันว่าเสแดงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ความรุนแรงหรือการใช้อาวุธปืนระเบิดหรือในเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นในห้วงชุมนุมเลยมีเพียงปรากฏว่าข้อเสแดงเข้าไปอยู่ในที่ชุมนุมเพื่อต้องการเข้าไปช่วยแนะวิธีปฏิบัติให้กับกาดนปช.ให้รู้จักวิธีการป้องกันตนเองเท่านั้นเพราะทราบว่าทหารจะใช้อาวุธสงครามและกระสุนจริงปราบปรามประชาชนและอยากทราบว่าการป้องกันตนจากภัยอันตรายและอาวุธร้ายแรงดังกล่าวนั้นเป็นความผิดหรือไม่คะกับการที่ทหารคนหนึ่งก้าวออกไปยืนอยู่ฝั่งประชาชนและช่วยให้ประชาชนปกป้องตัวเองเป็นโดยไม่ได้มีอาวุธสงครามร้ายแรงอยู่ในมือเลย ในขณะนั้นสอช.ก็คือกลไกของรัฐบาลทั้งหมดสามารถสั่งการทหารตำรวจหน่วยข่าวและข้าราชการพลเรือนสามัญได้เชื่อว่ามีการวางแผนมีการปฏิบัติการจิตวิทยามีการพิสูจน์ว่าผู้ใช้กำลังและความรุนแรงคือฝ่ายใด จึงส่งกองกำลังเข้าไปสร้างความรุนแรงเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตนเองทำไมท่านไม่คิดบ้างคะคอป ว่าชายชุดดำที่ส่งเข้ามานั้นเป็นการส่งมาจากอดีตจากรัฐบาลของท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์หรือเปล่าเพื่อให้การสลายการชุมนุมหรือการปราบปรามการชุมนุมง่ายขึ้นเป็นการสร้างสถานการณ์ให้มันรุนแรงมากขึ้น การสังหารเสแดงในขณะนั้นแม้จะยังไม่มีพยานหลักฐานว่าใครเป็นผู้กระทำนะคะแต่ในขณะเกิดเหตุได้มีการกระชับพื้นที่ของสอช.แล้วสอช.เข้าคุมพื้นที่เอาไว้ทั้งหมดรวมถึงอาคารสูงด้วยจึงน่าเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของฝ่ายใดในการตายของคุณพ่อและหากการกระทำเช่นนั้นเป็นการสร้างภาพให้สังคมเชื่อได้ว่าต้องการหยุดยั้งบุคคลที่ใช้ความรุนแรงซึ่งเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยามวลชนของฝ่ายทหารทำให้สังคมคล้อยตามว่าเป็นการหยุดยั้งหัวหน้าของกลุ่มผู้ใช้ความรุนแรง หากชายชุดดำที่ปรากฏเป็นกองกำลังของฝ่ายนปช.จะทำลายทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายด้วยกันฝ่ายเสื้อแดงด้วยกันเองถึง98ศพทำไมคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะจากรายงานของคอป.ในหน้า123ข้อ 2.3.7.5 ในกรณีที่ทันทีหลังจากที่พลตรีขัตติยาสวัสดิผลถูกยิงมีผู้สื่อข่าวชาวต่างประเทศพบเห็นชาย3คนคนหนึ่งถืออาวุธสงครามอีก2คนไปหยิบอาวุธปืนสงครามจากถุงดำซึ่งอยู่ในเต็นท์บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่6โดยคนหนึ่งได้ใช้อาวุธปืนสงครามดังกล่าวยิงไปทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ต่อมาภายหลังมีผู้ต้องหารายหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมแล้วให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนว่าเป็นคนสนิทของพลตรีขัตติยาสวัสดิผลและเมื่อพลตรีขัตติยาสวัสดิผลถูกยิงตนเป็นผู้ใช้อาวุธปลยชนิดทาโวยิงไปที่โรงแรมดุสิตธานีอันนี้อ้างอิงถึงเลขที่202นะคะคือผู้ต้องหาชื่อนายสุรชัยเทวรัตน์หรือหลัง พอมาดูในสำนวนการสอบสวนแล้วค่ะปรากฏว่านายสุรชัยเทวรัตน์ไม่ได้ให้การดังกล่าวตามที่อ้างถึงในข้อ 2.3.7.5 นี้แต่อย่างใดอย่างนี้แปลว่าคอป.กำลังเอารายงานเท็จมาให้ประชาชนได้อ่านกันหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วในเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นหลังวันที่ 13 พฤษภาคมที่บอกว่ามีชายชุดดำเข้าไปเกี่ยวและชายชุดดำนั้นอาจจะเอี่ยวเป็นลูกน้องของเสแดงนั้นดิฉันขอยืนยันตรงนี้ค่ะว่าวันที่ 13 พฤษภาคมคือวันที่คุณพ่อโดนยิงคุณพ่อพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมในระหว่างนั้นลูกน้องคุณพ่ออยู่ดูแลนายตัวเองหน้าห้องรักษาตัวตลอดเวลาและหลังจากวันที่ 17 ถึงวันที่ 22 มีงานศพคุณพ่อที่วัดโสมนัสวิหารลูกน้องคุณพ่อทุกคนอยู่เพื่อที่จะเคารพศพนายตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าไม่มีลูกน้องคุณพ่อคนไหนอยู่ในเหตุการณ์ในการชุมนุมและจะก่อความรุนแรงเกิดขึ้นทุกคนอาลัยและรักนายตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันขอความเห็นใจจากสังคมรอบข้าง กรุณาพิจารณาและใช้วิจารณญาณในการรับฟังรายงานของคอปฉบับนี้ด้วย อย่าโยนความผิดให้คนตายค่ะ ดิฉันในฐานะลูกสาวของคนตายยังมีชีวิตอยู่ และฉันจะปกป้องคุณพ่อทุกวิถีทางค่ะ ขอบคุณค่ะ